วันนี้จะพาไปดูฟาร์มสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นกันครับ เขาบอกว่าสามารถกินสตรอเบอรี่ได้ไม่อั้น จะเป็นยังไงไปดูกันครับ พอมาถึงเราจองล่วงหน้ามาก็ต้องไปเช็คอินกันก่อนครับ จากนั้นเขาก็ให้แก้วเรามาเป็นแก้วกระดาษหนึ่งใบ ตอนแรกก็งงว่าให้มาทำไม นึกว่าให้มาใส่สตรอเบอรี่แต่ดูแล้วไม่น่าใช่ครับ ก็ดูลูกมันสิครับ นี่มันสตรอเบอรี่ยักษ์ชัดๆ ลูกเดียวก็เต็มแก้วแล้ว พอลองชิมดูมันหวานชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำมากเลยครับ สุดยอดไปเลย สักพักก็เข้าใจว่าแก้วนี้เอาไว้ใส่จุกสตรอเบอรี่นี่เอง ระบบฟาร์มของเขาน่าสนใจมากเลยนะครับ มีพัดลม มีการควบคุมอุณหภูมิ ท่อน้ำก็ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี อุปกรณ์จัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ แปลงพวกนี้สามารถยกขึ้นลงได้ด้วยนะครับ โดยเขาจะให้กินแปลงข้างล่างก่อน ส่วนแปลงข้างบนจะเป็นของวันพรุ่งนี้ครับ มีสาธิตวิธีเด็ดสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ โดยวิธีการคือให้กดตรงจุกมันลงแบบนี้ครับ มีของเล่นให้เด็กพร้อม เด็กๆที่มาคือชอบมากเลยครับ ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ได้ทั้งผลผลิต แถมยังเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีรายได้จากค่าเข้าอีกทางหนึ่ง เจ๋งสุดๆไปเลยครับ